สนุกจัง เล่นที่บ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณจิ๊บอีกครั้งนะคะ ในกิจกรรมสนุกจังเล่นที่บ้าน วันนี้นะคะคุณจิ๊บจะมาพาเด็กๆประดิษฐ์รถจากกล่องลังกระดาษ สามารถวิ่งได้เองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูจิ๊บจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ฝาขวดน้ำนะคะ แล้วก็ไม้แหลมหรือไม้เสียบลูกชิ้นของเรานั่นเองนะคะ หลอดน้ำนะคะ แล้วก็กล่องลังนะคะที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆ จะเป็นกล่องไปรษณีย์กล่องขนมได้หมดเลยนะคะ ลูกโป่งค่ะ แล้วก็กระดาษกาวค่ะ และสุดท้ายนะคะกรรไกรนะคะครูจิ๊บนะคะจะให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ ไปหาอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มประดิษฐ์กันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เริ่มนำกล่องกระดาษที่เรามีนะคะ มาตัดนะคะ เพื่อทำเป็นตัวรถก่อนนะคะ เด็กๆจะเป็นรถคันใหญ่รถคันเล็ก เด็กๆก็เลือกตัดเองเลยนะคะ แต่การใช้อุปกรณ์กรรไกรนะคะ เด็กๆควรจะมีผู้ปกครองนะคะ คอยดูแลด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ เราก็เริ่มตัดกันเลยค่ะครูจิ๊บจะเอารถเป็นทรงนี้ค่ะ ยาวๆหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ต้องนำหลอดนะคะ มาตัดเป็นแกนล้อรถก่อนนะคะ ให้เท่าหรือเล็กกว่านะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมครูจิ๊บต้องติดหลอดตรงแกนล้อรถ เพราะว่าถ้าเราไม่มีหลอดเนี่ย รถมันก็จะไม่หมุนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดเลยค่ะ ครูจิ๊บก็จะตัดหลอดเป็น2อันแบบนี้ นะคะ แล้วครูจิ๊บก็จะเลือกด้านที่มีลายนะคะ เอาไว้ด้านล่างนะคะ เอาเรียบๆไม่มีลายเอาไว้ด้านบนเผื่อครูจิ๊บจะตกแต่งให้สวยงามนะคะ ครูจิ๊บก็จะวาง แกนรถแบบนี้นะคะ แล้วใช้กระดาษกาวก่อนนะคะ ติดไปกับ ตัวของตัวโครงรถนะคะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ แล้วก็วางให้ตรง ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เพื่อใส่มาเป็นแกนแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ล้อรถเข้าไปนะคะ ก็คือฝาน้ำนั่นเอง ครูจิ๊บก็จะเจาะรูนะคะ ตอนขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยดูแลเด็กๆนะคะ เราก็จะเจาะรูตรงแกนกลางนี้นะคะ เจาะหมดเลยค่ะ ครูจิ๊บก็เจาะหมดเลยค่ะ 4 ฝานะคะ เพราะรถของครูจิ๊บจะมี4ล้อนะคะ พอครูจิ๊บเจาะเสร็จแล้วนะคะ ครูจิ๊บก็จะใส่ไม้เสียบลูกชิ้นของเรานะคะ เข้าไปเป็นแกนกลาง นะคะ ล้อที่1 ล้อที่2ค่ะ แล้วก็เอาไม้ แหลมนะคะ หรือไม้เสียบลูกชิ้นอีกข้างนึงค่ะ ล้อที่3แล้วก็ล้อที่4เราก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ แกนรถ เป็นแบบนี้ เด็กๆก็อาจจะดูว่าล้ออาจจะยังไม่ค่อยเท่ากัน ครูจิ๊บขอตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ เพื่อเกิดความสวยงาม เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้ครูจิ๊บจะทำให้รถ จากลังกระดาษของครูจิ๊บเนี่ยวิ่งได้เองนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็นำลูกโป่งนะคะ แล้วก็หลอดดื่มน้ำอีกหลอดนะคะ เอาหลอดนะคะ เสียบลงไปในลูกโป่งนี้นะคะ แล้วก็เอาสกอตเทปนะคะ หรือกระดาษกาวที่เรามีนะคะ พันเอาไว้ค่ะ เพื่อ ให้ลูกโป่งยึดติดอยู่กับหลอดนะคะ มาพันเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆพันลูกโป่งเข้ากับหลอดเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็จะต้องนำลูกโป่งนะคะ มาติดตรงกลางของรถของเรานะคะ พอติดเสร็จนะคะ พอวางไว้ได้ ระยะแล้วนะคะ เราก็จะเอา กระดาษกาวนะคะ ติดนะคะ เพื่อให้ติดกับรถของเรา ถ้าไม่ติดเดี๋ยวรถของเราจะวิ่งไม่ได้นะคะ คุณจิ๊บก็นำกระดาษกาวนะคะ ไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะเล่นนะคะ เราก็ต้องเป่าจากทางด้านนี้นะคะ คุณจิ๊บจะเป่าแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเป่าลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้รถออกมาลักษณะนี้นะคะ แต่ครูจิ๊บขอบอกนิดนึงนะคะ เวลาเป่าลูกโป่งนะคะ เป่าคนเดียวนะคะ อย่าเป่าร่วมกับคนอื่นนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถเนี่ยจะวิ่งได้หรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ ครูจิ๊บก็จะวางไว้นะคะ แล้วครูจิ๊บก็ จะปล่อยรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นไงคะเด็กๆรถของครูจิ๊บ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆประดิษฐ์รถจากกระดาษลังที่วิ่งเองได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆรถของเด็กๆวิ่งได้แล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ครูจิ๊บลงในอัลบั้มไลน์ด้วยนะคะ หรือถ่ายคลิปสั้นๆ ส่งมาให้ครูจิ๊บดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูจิ๊บต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ